สวัสดีครับ ผมเจริญปันสิงห์ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต การตัดต่อด้วยโปรแกรม Adobe Premiere cs5 ร่วมกับโปรแกรม Photoshop จะทำให้ภาพนิ่งกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างง่ายดายติดตามเลยครับผม ก่อนอื่นแล้วก็เปิดโปรแกรม Adobe Premiere cs5 ขึ้นมา New Project เลยครับผมจะตั้งเป็น เอช ดี วี หรือ ดี วี ก็ได้นะครับ ถ้าไฟล์ของท่านเป็น เอช ดี วี แล้วก็ตั้ง เอช ดี วี กรณีนี้ผมจะตั้งเป็น ดี วี เพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่าเราก็สร้างขึ้นมาเลยครับ ไปที่ของผมได้ดีสร้าง New Folder ขึ้นมา พิมพ์คำว่าทดสอบแล้วกันนะ test ก็ได้ test หนึ่งแล้วกันก็กดโอเคไปแล้วครับ ตั้งชื่อเลยครับ Sky แล้วกันครับ Sky โอเคไปครับ เราก็เลือก เอ บี ซี เอช ดี เราจะไม่เลือกหรอกครับ เราจะเลือกเป็น พาว อะถ้าเรามีไฟล์แบบ wide screen เราก็ตั้ง wide screen นะครับ ถ้าเราเป็นจอสี่เหลี่ยมธรรมดา แล้วก็ทีวีรุ่นเก่าครับ ก็ใช้ Standard สี่สิบแปด เค H ด้านขวาก็จะเป็น General ทั่วไปนะครับ สี่ต่อสาม ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส Sequence หนึ่ง กดตกลงไปเลยครับ เราก็ต้องเลือกไฟล์ที่จะทำมานำมาเปิดนะครับ เราก็ import นะครับ Control I ก็ได้ import ไฟล์ครับ ไฟล์โหลดขึ้นมาแล้ว เราก็ดับเบิลคลิก และจะเอาเฉพาะภาพเราก็จับภาพขึ้นมาวางไทม์ไลน์เลยครับ ไทม์ไลน์หนึ่งเสียงเราไม่เอานะครับ Show frame ไว้ครับ show frame เราก็จะเลือกอที่ผมเลือกนกเลย นกตัวนี้ นกเหยี่ยวมั้งฮะกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าแต่มันเป็นภาพ ภาพนิ่งฮะ จะทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหว จะทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เราก็ กดถ่ายรูปไปแล้วครับเป็นรูปภาพถ่ายรูป กดเป็นภาพนิ่งเลยครับ เราจะเก็บไว้ที่ไหนผมเก็บไว้ในหน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน พิมพ์คำว่า B I R D bird แล้วกัน โอเคครับผมกดโอเคไป ทีนี้ผมได้แล้วครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ทิ้งไปก่อน ผมยุบโปรแกรมลงมาครับเปิด ใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ไม่ว่าจะเป็น cs5 หรือ เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ เราก็ Open ไฟล์เมื่อกี้ขึ้นมานกนะฮะ ผมเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ผมพิมพ์คำว่า bird นะฮะ B มันก็ B ขึ้นมันก็ขึ้นมาแล้วครับ bird Open เลยครับ เนี่ยครับ ครับ มันก็จะเป็นสี่ต่อสาม ทีนี้ เราต้อง new new ขึ้นมาใหม่แล้วครับสี่ต่อสามมันก็จะได้เจ็ดหกแปดคูณด้วยห้าเจ็ดหกพาวแล้วครับ กดโอเคไปครับ ทีนี้นกเหยี่ยวตัวนี้เราจะทำให้ เป็นภาพเคลื่อนไหว ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือก Lasso Tool เนี่ยแหละครับ ทำการ Copy เลยครับ เลือกไปตามเส้นของนกครับ เอาแบบรวบๆก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านมีเวลาท่านก็จะเอาแบบละเอียดได้นะอันนี้ผมจะสาธิตแบบ รวบๆไปนะครับนกเราทำการ Copy เลยครับ มาวางใน New นี่เลยนะครับ เพรสลงไปเลย ครับ แล้วเราก็ มาทำการแต่งใหม่ฮะ เมื่อได้ตัวนกเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการ ปิดลูกตา layer ล่างนี่นะฮะ ให้มันโปร่งไว้ เสร็จแล้วเราก็ทำการ save เลยครับ save ตั้งชื่อเป็น บี หนึ่ง แล้วกันครับ เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Bird เมื่อกี้นะครับ save เลยครับ เราก็ เปิดโปรแกรม Adobe Premiere เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการวางใน Import เข้ามาก่อนนะ ไฟล์ Import เข้ามาแล้วครับ อยู่ใน Bird B ครับนี่นะครับ Bird เป็นไฟล์นามสกุล พี เอส ดี นะครับ Photoshop เราก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็นำ Bird มาวาง layer สองนี่นะครับ ให้โชว์เฟรมไว้ครับ เราจะเอาบินนานเท่าไหร่ครับเอาสัก สิบวิแล้วกัน ครับประมาณสิบวิครับ สิบวิทีนี้เราก็ต้องหา ท้องฟ้ามาให้มัน นะเจ้านกตัวนี้ เราก็ทำการ Import เข้าไปเลยครับ ไปหาท้องฟ้าที่เราเก็บสะสมไว้ ในที่นี้ผมสะสมไว้ที่ Sky ครับ ไฟล์ห้าพันกว่า เมกเนี่ยครับ ห้าพันกว่าพิกเซล ไฟล์จะต้องใช้ไฟล์สูงนะ นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ต่ำๆมันจะไม่ได้ต้องใช้ไฟล์สูง นะครับ นกเรา ความยาวมันสิบวินะสิบวินาทีเราจะสิบห้าก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้ผมสาธิตให้ดูสิบวินาที เอาสิบสองก็ได้ครับ สิบสอง ทีนี้ทำยังไงจะให้ท้องฟ้ามันเคลื่อนไหวครับ เราก็ดึงเจ้าตัวนกออกมาก่อน แล้วก็ double click นะครับ มันก็จะปรากฏ ท้องฟ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะจับ cursor ไอตัวล่าไอตัวเดินไทม์ไลน์ของเรามาอยู่ เริ่มจุดเริ่มต้นประมาณนี้ ครับ ประมาณสักสองสามวิ double click ท้องฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปที่ Windows แล้วไปที่ Effect Control ครับ Effect Control แล้วก็ จะดูรายการเนี่ยฮะ Motion เนี่ยครับ คลิกให้มันสามเหลี่ยมนี่ลงมาแล้ว แล้วก็คลิกการเริ่มต้นที่นี่แหละครับ เนี่ยเริ่มต้น ดึงดูครับดึงดูว่ามันยาวขนาดนี้ประมาณสิบสองวิ พอเราคลิกจุดเริ่มต้นตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาหาจุดจบของเขาอยู่ตรงคือ ปุ่มไข่ปลาสองปุ่มเมื่อกี้เมื่อกี้คลิกตรงนี้ตอนนี้เราจะมาคลิก อันที่สองขวามือนี่แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เลยครับ คลิกเคลื่อนไป เคลื่อนไปโดยวิธีไหน ก็โดยวิธี เนี่ยฮะ ลากตัวนี้มาเลยครับ ครับ พอลากเสร็จแล้ว เราลองมาเพลดูครับว่ามันจะเกิดผลอะไรบ้าง ครับ เพราะมันไวไปครับ เราก็ต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนให้มันช้าลง ทีนี้เราก็เอานกมาวางไว้ตรงตรงนี้เลยครับ ครับดูมันจะสตาร์ทยังไง ครับเขาก็จะบินเหินฟ้าไปเรื่อยๆครับ ทีนี้การบินของนก มันจะมาแบบไหนล่ะครับ เราก็ต้องกำหนดตัวนกให้มันวิ่งเข้ามานะ ผมจะให้ตัวนก บินเข้ามา ก่อนอื่นก็ต้อง double click ที่ตัวนก เสร็จแล้วมาตั้ง Effect Control ให้นก เหมือนกันฮะตั้ง Motion นะ คลิกเลยครับคลิก ครับ คลิกให้นกเข้ามานะเราก็มา มาเริ่มตรงนี้ใหม่ คลิกตรงนี้ใหม่ ครับ พอคลิก ไข่ปลาตัวที่สองขวามือแล้วก็กดให้เขาลงมา ฮะ แล้วลองเพลย์ดู เขาจะเหินฟ้ามา ช้าๆหน่อยก็ได้ ถ้าเราอยากจะให้เขาเหินฟ้าไม่ตัวใหญ่เท่านี้ นะ ให้ตัวแค่นี้นะฮะเราก็ต้อง คลิกอีกทีนะครับ เราจะให้ตัวแค่นี้เราก็ดึงลงมา เขาจะต้องอยู่ตำแหน่งนั้นเลยครับ ไปแล้วครับเหินฟ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ถ้าเขาจะจากไปเร็วๆ อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ เราก็ต้องมากำหนด จุดนี้ให้เขาไปเลย ไปแบบไหนครับเขาจะไปแบบตัวใหญ่ไปเลยคลิกตรงนี้แหละครับ อีกครั้งหนึ่งมันก็จะปรากฏ ลูกไข่ปลา ทีนี้เราก็เลื่อนมาอีกนิดหนึ่ง เกือบจะสุดแล้วเราก็ คลิกอีกทีครับ พอคลิกเสร็จเราก็ ให้เขาไปเลยครับไป แบบ หายออกไป โดยที่เราก็ต้องมาคลิกจุดนี้ จุดให้เขา dissolve หายไปเลยครับ dissolve หายไปเลย ครับ แล้วก็ดูลองมาดูผลนะ เสร็จแล้วเราก็ ลองเพลย์ดู ครับ ทีนี้ยังไงอ่ะมันเงียบไปอ่ะ เราก็ใส่ music สักหน่อยดีไหมครับ Import เข้ามา Music ครับ จบการสาธิต การใช้โปรแกรม Adobe Premiere cs5 ร่วมกับ Adobe Photoshop ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ